คนวันนี้ก็จะมาแต่งตัวเป็นเลโก้ทรงเอนะคะ เอ้ยทรงช่างเนาะ เอ่อ มีคนเคยขอมาแล้วก็เลยจะมาทำให้นะ โอเค อย่างแรกก็เข้ามาเลย เอาแบบของทุกอย่างที่เรามีออกไป อันนี้จะเป็น ไอ ดี หัวหุ่นยนต์นะ หนึ่งสี่เก้าสองเอ้ย หกศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์หกเจ็ดนี่ ก็จะได้หัวหุ่นยนต์มาอย่างนี้ ต่อไปจะเป็นทรงผมนะทุกคน กดกดเว้นวรรคห้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ยังไม่โดนแก้นะ อันนี้ยังไม่โดนแก้ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ใช้บ่อยมากเลยนะ เว้นวรรคเนี่ย ใช้เป็นทรงผมนี้นะ แบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปที่ เสื้อผ้าเนาะ กดเว้นวรรคห้าครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะมีชุดที่เราแบบอยากใส่มาเยอะแยะเลย แบบน่ารักมาก เราอยากใส่เป็น ช้างบุรีรัมย์เพราะว่าเราอะเป็นคนบุรีรัมย์ อุ้ยไม่ได้แป๊บนึง ทุกคนขอใส่เป็นอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราอะมีเสื้อนั้นไง มันก็ ไม่ใช่เรื่อง เคยทรงผมเว้นวรรคห้าครั้ง อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปสมุด ไอ ดี ก่อน เดี๋ยวเราลืมสมุด ไอ ดี ใส่ทรงผมนี้ก่อน รอแป๊บนึงนะไปเอาสมุด ไอ ดี ก่อน ทุกคนกลับมาแล้ว คือมันไปนานนะ เพราะว่าเรา ไปหาในชั้นหนังสือหา หาเจอยากมากกว่าจะหาเจอแบบนานมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะใส่เป็น อันนี้เนาะ แล้วก็กางเกงเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เราใส่เป็นอันนี้ คือชอบอันนี้มาก แต่ว่าปกติเราจะใส่เป็นอันนี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เราใส่เป็นช้างบุรีรัมย์เราใส่เป็นอันนี้ ทุกคนจะใส่เป็นอันนี้หรือว่า อันนี้ก็ได้ แต่เราจะใส่เป็นอันนี้ แล้วก็ ตรงหมวก หนึ่งสองสามสี่ห้า ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะหาอันที่ต้องการมา ก็คืออันที่เราจะสอนทำนั่นเอง อันที่เราจะให้ทุกคนใส่ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอลองหน่อย อ๋อ ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นหมวกอะไรสักอย่างอ่ะทุกคน ปกติมันจะอยู่ตรงตรงนี้ ปกติมันอยู่ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเปลี่ยนได้เสมอ เราจะเปลี่ยนเป็น ไส้กรองพืชเนาะ ไส้กรอง นี่ไส้กรองพืชเลย ไส้กรองพืช แล้วก็จะได้อันนี้มา ก็ใส่เป็นอันนี้ แล้วก็ เราจะใส่เป็นรองเท้า เป็นรองเท้าปลาฉลาม สีอะไรดี สีฟ้าละกัน เพราะว่าชุดมันเป็นแบบออกน้ำเงินน้ำเงินเนาะ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์ สามเก้าเก้า ห้าแปดสาม ปึ๊บ แล้วก็จะได้มาอย่างนี้เลย ต่อไปจะเป็น ปลอกแขนทุกคน ปลอกแขนนะอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ บอกเลยไม่จำเป็น แล้วก็อันนี้ เป็นท่ายืนเนาะ เออ หาตั้งนาน ท่ายืนเนาะ สี่สองหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าสอง เก้าศูนย์สอง เจ็ด รอสักพัก คนจะรอสักพัก นี่มาแล้ว มาแล้ว แล้วก็เราจะไปตรงกระเป๋านี้แล้วกัน แล้วก็กดหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ก็จะน่ารักน่ารักก็ไปจะไม่จะไม่จะไม่เลย แต่อันนี้นะคะอันนี้เราบอกไว้เฉยๆเนาะ แต่ว่าแต่ตัวละครตอนนี้มันไม่รู้ว่ามีอะไรน่าใส่เข้าไปหรือเปล่านะ เออเคยมีแค่อันนี้อันเดียว คิดว่านั้นน่าจะมีคิดว่าน่าจะมีอันนี้อันเดียว โอเค มีอันนี้อันเดียว โอเค เราเป็นแค่นี้เนาะทุกคน แต่ถ้าเดิน ถ้าเดินก็ ถ้าเดินเนี่ยทุกคน นี่เราจะเอา อันแรกไม่ต้องใส่อะไรนะ เพราะเรามีแล้ว ถ้าเดินใส่เป็นเนี่ย อันสุดท้ายเลย อันนี้ก็อันสุดท้ายส่วน ถ้ากระโดดเป็นของผู้หญิงคนที่สาม แล้วก็ ต่อไปถ้าหล่นจากที่สูงก็ ผู้หญิงก็คนที่สาม แล้วก็ปีนบันไดผู้หญิงคนที่สาม แล้วอันสุดท้ายเป็น เอ่อ นูบนะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะแต่ง เดี๋ยวเราจะ เอ่อสอนแต่งตัวแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยว สอนแต่งตัวแบบนี้ ใครอยากให้เราสอนแต่งตัวแบบนี้ เม้นมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสอน บาย